ครับ ทุกค่ำคืนเหมือนเดิม อากาศเย็นๆช่วงฝนตกแบบนี้ มาอ่านนวลนางลงนาคาเฟ่ มันได้ฟีล วันนี้เราจะเสนอเรื่องอะไรกันเนาะ มาดูซิ ชื่อ อ้าว ตามไปดู มาฟังดูสิ มันจะอีโรติกขนาดไหน อากาศแบบนี้ ซีด จืดจืดจืด <coughs> เสียงจักรยานเบรกดังเอี๊ยดที่หน้าร้านกาแฟ คนในร้านหันไปมองเป็นตาเดียว สงสัยท่าทางรีบร้อนของหมอ ของหมอเหน่งที่ก้าวพรวดเข้าไปในร้านเหลียวซ้ายเหลียวขวา หาอะไรเหรอหมอ ทิดหม่องเจ้าของร้านถาม ไอ้แห่อยู่ไหน มันไม่ได้มาที่ร้านกาแฟเหรือพี่ทิด ทำไมล่ะ พี่ทิดถาม มีเรื่องร้อนน่ะ อยากจะบอกมันน่ะ โน่น ลุงฉุย โซโชเฟอร์เรือแจวชี้ไปทางหลังร้าน ตะกี้เห็นมันฉวยหนังสือนวลนางเข้าห้องน้ำไปเนี่ย ป่านนี้ชักตาตั้งไปแล้วมั้ง เฮ้ย ไอ้แห่เอ้ย หมอเหน่งป้องปากตะโกนเข้าไปทางห้องน้ำ ที่แผงผา ที่แผงปลาท้ายตลาดเขาแทงกันว่ะ ฉึกเดียวแม่งมิดด้ามเลย จริงเหรอ กูจะโกหกมึงทำไมวะ ไม่อยากดูก็ตามใจ ดูสิ ขาดคำ ไอ้แห่ก็เปิดประตูห้องน้ำพรวดออกมา หนีบหนังสือไว้กับซอกรักแร้ ส่วนมือก็วุ่นอยู่กับการรูดซิปกางเกง ท้ายตลาดเหรอหมอ เออ เร็วเข้า หมอเหน่งเร่งเร้า อื้อหือ มีดขาววับแทงโชะเดียว เนื้อสดๆ เหลือแต่ด้าม ไอ้แห่เผ่นกระโจนอ้าวออกจากร้าน หายวับไปในบันดล หมอเหน่งนั่งลงที่เก้าอี้ขาโยกเยก ร่วมโต๊ะกับทิดหม่องและลุงฉุย พลางตะโกนสั่งไปทางเจ้าของร้าน โกเสียว โอยั่ว ค็อกเทลหนึ่งแก้ว สูตรเดิม เอ๊ะ อะไรของหมอ ลุงฉุยสงสัย ไอ้โอยั่วน่ะ ผมรู้จัก แต่ไอ้คอกเทลคอกถ้วยนั่นมันยังไง หมอเหน่งคอย่น ค็อกเทล ตะคอกใส่ลุงฉุย เป็นภาษาฝรั่งนะ ดันพูดออกมาได้ว่าคอกเทนขวกถ้วย ฟังไม่ได้ศัพท์เสือกจับไปทัดหู ก็ผมมันคนอ่อนความรู้ ประสานอกไม่กระดิกหู ไหนบอกผมเอาบุญหน่อยสิว่ามันยังไงไอ้โอยั่ว คอกเอ้ยค็อกเทลนะ โอยั่วก็คือกาแฟดำร้อนเรานี่แหละ ทีนี้คำว่าค็อกเทลมันหมายถึงเหล้าผสมที่พวกฝรั่งผู้ดีเขาดื่มกันนะฉันก็เอามาประยุกต์ดื่มมั่งตามสูตรของฉัน เอ๊ะอีรอบนี้เข้าท่าแฮะทิดหม่องชักสนใจ ผสมส่วนยังไงครับหมอไม่ยากโอยั่วค่อนแก้วน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา คนละลายให้เข้ากันดิบดีแล้วก็ลินเชียงชุนใส่ลงไปหนึ่งก้งคนอีกนิดก็เสร็จสับ ทุย เฒ่าเจ๋งนั่งอยู่โต๊ะติดกันถมพรวด กูนั่งฟังตั้งนานนึกว่าจะวิเศษวิโสแค่ไหน กูซดถอนเมาทุกเช้าแหละตำรับนี้น่ะ งั้นกูก็เป็นผู้ดีฝรั่งสิวะเนี่ย หัวเราะกันคลึกครื้น หมอเหน่งชยันโตโคตรเง่าเฒ่าเจ๋งอยู่ขมุกขมิบที่ดันหักหน้าเสียยับเยิน พอดีโกเซียวยกค็อกเทลมาเสิร์ฟ หมอเหน่งเลยถือโอกาสก้มหน้า ก้มตาจิบซืดทำท่าทำทีว่าซาบซึ้งกับรสชาติ เออตะกี้ว่ามีเรื่องแทงกันที่ท้ายตลาดเหรอทิดหม่องถามขึ้นอืมน้าแฉะคนขายปลาแกจ้วงมีดพรวดเดียวมิดด้ามดิ้นกระเดวกระเดวเลยหมอเหน่งพูดหน้าตาย แทงเสร็จก็จับขอดเกล็ดผ่าท้องควักไส้ ใส่ถุงพลาสติกส่งให้คนซื้อเรียบร้อย นี่หมายถึงปลาเหรอลุงฉุยถามตาปริบๆก็ปลาน่ะสิจะให้แกไปแทงใครล่ะติดตารางตายห่าแล้วหมอเข้ามาตะโกนบอกไอ้แห่สะร้อนรนนึกว่าเกิดฆ่ากันตายหมอเหน่งหัวเราะล่านึกดีใจที่หักหน้าคนอื่นได้มั่งฉันหลอกมันเล่นน่ะไอ้แห่นี่มันโรคจิตได้ข่าวอะไรแว่วเข้าหูไม่ได้มันตื่นตูมวิ่งตามไปดูฉันหลอกแหกตาให้มันเหนื่อยแก้บ้าต่างหากล่ะ <laughs> ขาดคำของหมอเหน่งไอ้แห่ก็เดินระทดระทวยลิ้นห้อยเข้ามาในร้านกาแฟมองหน้าหมอเหน่งอย่างเคืองๆลากเก้าอี้มานั่งร่วมโต๊ะแล้วต่อว่าต่อขานหมอนะหมอ ไม่น่าหลอกกันเลย ผมวิ่งสตับแลบไม่เห็นมีอะไรนอกจากน้าแฉะนั่งชำแหละปลาช่อนอยู่เหยงๆ ไม่รู้สิวะเมื่อกี้นี้ขี่ข้าข้าขี่จักรยานผ่านแผงแกเห็นแกจ้วงมีดขาวเวอร์ กูก็เลยรีบมาบอกให้ไปดู เห็นมึงชอบดูไอ้โน่นไอ้นี่อยู่เสมอนี่หว่า ไอ้แห่ค้อนปลับประเหลือกแล้วร้องสั่งโอวัลตินกับไข่ลวกมากินชดเชยกำลังที่เสียไปกับความสารแหนชอบสอดรู้สอดเห็นของมัน เป็นความจริงตามที่หมอเหน่งแพทย์ยาแผนโบราณพูดนั่นแหละไอ้แห่มันเช่น <coughs> มันชอบเป็นชีวิตจิตใจเรื่องตามไปดูไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตลาดหรือนอกตลาดถ้าไอ้แห่รู้ เป็นต้องดิ้นรนไปดูด้วยตาของตัวเองแล้วก็กลับมาเล่าชอดๆให้คนอื่นฟัง รู้สึกว่ามันจะมีความสุขมากที่ได้ปฏิบัติการอย่างนั้นผัวเมียทะเลาะกัน ด้วยเรื่องลิ้นกับฟันธรรมดาธรรมดามันก็อุตส่าห์หลบมุมหาช่องทางฟังจนกระทั่งเขาเลิกด่ากันมันก็ยังสู้ทางตาเงี่ยว หูรอว่าเขาจะทะเลาะกันรอบสองหรือเปล่าบางทีเขากลับจูจีขอโทษขอโพยกันตัวกลม มันก็เลยสบโอกาสทางตาดูหนังสดซะตัวเก่ง ตามผู้แสดงไปด้วย เด็กๆเถียงกันเสียงขลม เพราะแย่งของเล่นหรือว่าลักขนมกันกินไอ้แห่ก็ไม่วายนั่งฟังจนหูผึ่งอดใจรออย่างมีความหวังว่าประเดี๋ยวมันจะเตะตีถีบกัน มันจะได้ดูไว้เป็นบุญตา นักเลงต่างถิ่นแฉลบเข้ามาวิ่งราวสายสร้อยผู้หญิงในตลาดไอ้แห่ก็ไม่ย่อท้อที่จะวิ่งต้อยต้อยต้อยตามหลังตำรวจไป จะเหนื่อยแค่ไหนจะเสี่ยงต่อการถูกลูกหลงผู้ร้ายจะยิงมันไม่เคยย่อท้อขอให้ได้ตามไปดูเหตุการณ์เท่านั้น มันพอใจแล้วยิ่งเรื่องตามไปดูในที่ลับหลังหืมมันชอบนัก เห็นผู้หญิงคนไหนสาวๆสวยๆหุ่นอวบอัดแล้วก็ไอ้แห่ตาเป็นมัน และก็จะหาลู่ทางแหกฝาหาล่อง ดูเขาตอนอาบน้ำเข้าส้วมจนจำได้ขึ้นใจ ก็เอามาขยายให้พวกฟ้องขอกาแฟฟังกันเป็นที่ครื้นเครงจนถูกญาติพี่น้องของผู้ <coughs> หญิงสาวคนนั้นไล่กระทืบหยอดน้ำข้าวต้มก็เคยแต่มันไม่เคยเข็ดบ้านไหนลูกแก้วมันก็จะเลี่ยงซะไม่ยอมเจอบาทาภัยเล่ไปหาแอบดูบ้านอื่นก็ยังได้กว่าจะครบทุกบ้านก็แก่ตายกันพอดี แม้กระทั่งศพลอยตามน้ำมา ขึ้นอืดมันก็ไม่รังเกียจที่จะเผ่นไปดูและก็กลับมากินไม่ได้นอนไม่หลับแทบจับไข้หัวโกนแต่พอมีศพใหม่แว่วเข้าหูมันก็ไปดูอีกจนได้เรียกว่าตามไปดูทุกประเภทเหตุการณ์ไม่เลือก เฮ้ยถามจริงๆเถอะวะไอ้แห่ทำไมมึงถึงชอบนักวะเรื่องซอกๆไปดูไอ้โน่นไอ้นี่หมอเหน่งเคยถามมันบางอย่างที่มันสดๆสวยๆสิ แปะแปะแปะ นั่นกูเข้าใจเพราะกูก็ชอบดูเหมือนกัน แต่ไอ้บางอย่างที่ไม่เห็นจะน่าทัศนา มึงก็ยังสรรหาวิมานอะไรไม่ทราบกูละงงจริงๆ ไม่รู้สิครับ ไอ้แห่ตอบโค้งมาสีหน้าเรียบเฉย อืม มันต้องมีสาเหตุสิวะ ทิดหม่องซักไซ้เพราะข้องใจเช่นกัน เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วหรือวะ หรือว่าเพิ่งมาเป็นตอนแตกเนื้อหนุ่ม หึ ว่ามาสิไอ้ห่า เป็นมานานแล้วครับหมอ ผมรู้สึกว่าจะมีความสุขที่ได้แก้ข้อคลางแคลงใจ เวลามีข่าวแว่วเข้าหูว่าเกิดอะไรที่โน่นที่นี่ หรือเกิดความสงสัยว่าคนนั้นคนนี้มันใหญ่จริงหรือว่ามันใส่ฟองน้ำหนุนให้ใหญ่ และอีคนโน้นที่ว่าขาวน่ะ มันขาวทั้งข้างนอกข้างในทั้งบนทั้งล่างจริงหรือเปล่า ผู้ชายบางคนก็ชอบมาโม้ที่ร้านกาแฟว่าเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้ จนเมียรักไม่ยอมให้ลงจากตัว เฮ้ย จากเตียง ผมก็ต้องหาโอกาสไปดูว่าเทคนิคมันจริงอย่างปากว่าไหม แล้วเป็นยังไงล่ะวะ ลุงฉุย คนแจวเรือข้ามฟาก รีบถามมันทีเด็ดแพรวพราวขนาดไหน บางคนมันก็แน่จริงๆนะลุง เล่นท่าสารพัดแถมใช้ลิ้น แผลบๆยังกับหมาเลียชามก๋วยเตี๋ยว โอ้ย เห็นแล้วเสียวก้นกบ เมียมันละค้างอ้อยอ้อยอ้อยตีนฟาดที่นอนพางพางพางไปเลยล่ะ นั่นต้องยอมรับว่าลวดลายร้ายกาจ ถ้าไม่กลัวข้าจะถีบเอาว่าไปแอบดูละ ก็อยากจะให้เขาไปกราบตีนขอวิชาซะจริงๆ <laughs> เดี๋ยวพบกัน อี พี สอง นะครับ กำลังมันเลย